สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาผสมดินปลูกบอนสีนะคะ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ที่สามารถที่จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี รากเดินดี แล้วก็กัดสีสวยนะคะสำหรับสูตรดินปลูกที่สวนมุมเกษตรนะคะ ดินขุยไผ่หนึ่งส่วนนะคะ เป็นดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นดินหมักใบมะขามหนึ่งส่วนนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ลงไปด้วยหนึ่งกำมือนะคะสองกำมือก็ได้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรผสมค่อนข้างเยอะนะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะสำหรับ ปุ๋ยปุ๋ยหมักนะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้ตามปริมาณที่เรากะเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะผสมคลุกเคล้าทุกส่วนเข้าด้วยกันนะคะ ในส่วนของ ดินขุยไผ่เนี่ยเขาจะใช้แทนเนื้อดินนะคะ ส่วน ดินใบก้ามปูกับใบมะขามนะคะเขาเขาก็จะช่วยในเรื่องของความเป็นกรดในดินนะคะ เป็นกรดที่เหมาะสมนะคะ เหมาะสมที่จะใช้ปลูกบอนสีนะคะ จะทำให้ต้นบอนสีของเราเนี่ยกัดสีสวยนะคะ ขั้นตอนนี้ใครจะผสมมะพร้าวสับลงไปด้วยก็ได้ หรือว่าขุยมะพร้าวลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีใบก้ามปูนะคะ กับใบมะขามค่อนข้างเยอะเนี่ยไม่ต้องผสมลงไปก็ได้นะคะ เขามีความโปร่งอยู่แล้วเนาะ เมื่อเราผสมไปนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเอ่อได้ส่วนในส่วนของเนื้อดินนะคะ ที่ย่อยสลายแล้วของใบก้ามปูกับใบมะขามนะคะ ค่อนข้างเยอะเนี่ยจะทำให้ดินของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ เราสามารถที่จะเติมในส่วนของใบก้ามปูกับใบมะขามที่เขาแห้งแต่ยังไม่ย่อยสลายลงไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่จะปลูกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะทำปริมาณนะคะ เราสามารถที่จะเติมขุยมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับลงไปได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาบอนสีของเรามาปลูกนะคะ ลงกระถางที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ โดยการรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับนะคะ รองให้หนานิดนึงนะคะ เพราะว่ามะพร้าวสับเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นได้ดีมากนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ดินลงไปนะคะ ดินของเรานะคะจะมีความโปร่งแล้วก็เหมาะสมนะคะสำหรับปลูกบอนสีนะคะ ใส่ดินลงไปเอ่อเหลือขอบจากขอบกระถางลงไปสัก สองถึงสาม นิ้วนะคะ เพื่อที่จะวางต้นบอนสีของเรานะคะ ต้นบอนสีเนี่ยเราก็วางเอาไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเราจะตัดรากเขาทิ้งบ้างก็ได้นะคะสำหรับบอนสีที่เราจะเอามาปลูกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขารุงรังเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ เติมดินลงไปให้เต็มกระถางนะคะ กดนิดนึงนะ กดเบาๆนะคะ อย่าไปกดเขาแรงนะคะ เป็นธรรมดาที่ต้นบอนสีของเราเนี่ย เมื่อเราเพิ่งปลูกเนี่ย เขาจะล้มไปล้มมาเอียงไปเอียงมาบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะฟื้นตัวกลับมานะคะ ยิ่งเป็นต้นที่ถ้าใครที่ไม่ได้รื้อเองนะคะ เป็นต้นที่เราเพิ่งสั่งมาอะไรเงี้ย มาถึงเขาก็อาจจะเหี่ยวบ้างนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการรดน้ำเขานะคะ รดน้ำให้ชื้นๆชุ่มๆไปเลยนะคะถาดรองนะคะ
ใช้
หรือว่าภาชนะที่สามารถที่จะรองน้ำได้นะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ สัก เอ่อ หนึ่งนิ้วนะคะ จากก้นกระถางนะคะ สักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เราก็วางต้นบอนสีนะคะ ที่เรารดน้ำจนชุ่มแล้วเนี่ย ลงไปแบบนี้นะคะ ภายใน สามถึงห้า วันนะคะ ต้นบอนสีของเราก็จะฟื้นเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ตั้งขึ้นนะคะเมื่อเวลาผ่านไป สามถึงห้า วันนะคะ หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ต้นบอนสีของเราก็จะตั้งขึ้นนะคะ ก้านของเขาจะเริ่มตั้งขึ้น แล้วก็ เอ่อ เขาจะฟื้นตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มมีหลอดใหม่แทงขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาจะกัดสีสวยขึ้นนะคะ
เมื่อเวลา
ผ่านไปนะคะ ยิ่งเขาแตกหลอดใหม่ใบใหม่เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะคะ อายุเขาเยอะขึ้นนะคะ สีเขาก็จะเริ่มกัดเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือสูตรดินปลูกนะคะ เราต้องใช้ดินที่เหมาะสมกับเขานะคะ เขาถึงจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็กัดสีสวยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ทดลองเอาไปทำดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ